สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเนี่ยครับโคมัสสุ PC 210นะครับ คันนี้ PC 210นะครับ เข้ามาใหม่นะครับคันนี้ เข้ามาใหม่ สภาพเนี่ยครับ เก็บสีเป็นบางจุดนะครับ เนี่ย boom arm ดูสภาพ boom arm นะครับ boom arm สีเดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ยครับ ใครหารุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ ผมบอกเลยปุงกี นี่ครับ ดูสภาพครับ เนี่ยดูปุงกีนะครับ ปุงกี6 ฟันแต่ใหญ่มากครับเนี่ย ใหญ่มากครับ เนี่ยดู ปุงกีน่าจะ ไม่รู้กี่คิวผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ย ปุงกียังใหญ่เลย โอ้ นี่ครับ สภาพปุงกีไม่ค่อยสึกนะครับสภาพปุงกีไม่ค่อยสึกเหมือนเขา เอาไว้ตักนี่ครับ ข้างหลังปุงกีนะครับดู ครับ สภาพ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเนี่ย ฟิล์มนะครับ โซ่โอเคอยู่นะครับเนี่ยฟิล์มดูฟิล์ม นะครับ เก็บช่วงล่างนะครับเราเก็บช่วงล่างแล้ว เก็บฟิล์ม ดูใบแท็กนะครับ หัวน็อตยังไม่โผล่เลยใบแท็กหนาๆเลย โซ่บูทยังไม่แตกนะครับบูทโซ่ดีบูทยังไม่แตกนะครับ โซ่ดีบูทยังไม่แตก บูทกลม sprocket ดู sprocket นะครับ นี่ sprocket หนาๆเลยครับเนี่ย เราก็เก็บแค่สีตูดนะครับเนี่ย มีกล้องหลังด้วย นะครับ ดู เอวแน่นนะครับช่วงล่างเต็มเอวแน่นนะครับ210นะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับ เนี่ย โคมัสุ กอง รถบ้านนี้เอามา 3-4 คันแล้วนะครับเนี่ย210เอาเนี่ยคันนี้คันที่3นะครับเอามาจากบ้านนี้นะครับเนี่ย เขาขายให้นะครับดู sprocket ดูฟิล์มนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูครับก็ดูกันอย่างนี้แหละครับเผื่อ พี่ๆท่านไหนสนใจเนาะเพราะว่ามีรถเข้าออกตลอดนะ มีรถเข้าออกตลอดนี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเขาก็ไม่ค่อยหากันนะครับ เนี่ยปั๊มนะครับปั๊มแห้งๆเลยครับเนี่ย ปั๊มแห้งๆเลย ครับ สวยๆเลยครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับเนี่ยคันนี้ 9,000 ชั่วโมงนะครับ 9,000 ชั่วโมง เนี่ย คันไหนเข้าใหม่นะครับผมก็รีวิวให้ดูนะครับคันไหนออกผมไม่ค่อยรีวิวแล้วครับคันที่ออก ส่วนมากผมจะรีวิวแต่คันที่เข้ามาใหม่นะครับ เนี่ย PC 210 MO นะครับ อันนี้เป็นรุ่น10นะครับเนี่ย 210-10 MO นะครับ ซีเรียนก็ 2,000 หรือเปล่า CO หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ CO 2,000 2,004ครับ พาดูภายใน เนี่ย โอ้ภายในสะอาดมาก นี่ครับ นี่ครับภายใน สวยสดงดงามนะครับ นี่ ข้างหลังเดิมๆเลย นะครับ อยู่ครบนะครับข้างหลัง เนี่ย เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับเนี่ยกล้องหลังมีกล้องหลังด้วย เนี่ย 9,338 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยมีกล้องหลังจอเหลืองนะครับ รุ่น10คันนี้ MO จอเหลือง นี่ 9,000 กว่าชั่วโมงนะครับใครหาอยู่ เนี่ยครับเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย เดี๋ยวพาไปขึ้นดู ไอ เฟืองสวิงแล้วก็ดูเครื่องนะครับ เนี่ย ดูเอวสวิงนะครับแห้งๆเลย 9,000 ชั่วโมงครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์ตลอด ศูนย์โคมัสุมาเช็คระยะให้ตลอดนะครับ PM 7,000 น่าจะหมดนะครับ 7,000 หรือ 8,000 นี่แหละครับ ดู ภาพ แปลงคอนโทรลสวยๆเลยนะครับ เดิมๆเลย แต่ไม่รู้210เขาเล่นกัน เขากินน้ำมันกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ภาพ หัวน้ำ เครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้แกะ เสียงนิ่มๆเลยครับ แอร์เย็นนะครับเรา ล้างแอร์เรียบร้อย ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอเลย เครื่องไม่เคยแตกนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย ให้หารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะครับโทรสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ ราคาเปิดไว้ 1,750,000 บาทนะครับต่อรองได้ 1,750,000 บาทต่อรองได้ครับ ภาพนี้ ใครหารุ่น 10 นะครับ MO ครับ มันใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้เขาเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ ใหญ่มาก ครับ ไปหาไว้เนี่ยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับสภาพนี้ รถใหม่หน้าเขาได้ยินเขาบอกว่ารถใหม่คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ4 ล้านกว่านะครับ4 ล้านกว่าประมาณ4 ล้าน 5หรือเปล่าประมาณนี้แหละ ได้ยินเขาพูดมานะผมก็พูดตามเขาแหละ ผมไม่รู้ว่าราคาเงินราคามือหนึ่งเท่าไหร่นะครับ แต่มือสองก็ราคา1,750,000 บาทครับต่อรองได้ เครื่องนิ่มๆเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปจอดถ่ายรูปนะครับ แต่ปุงกีใหญ่มากครับใครเอาคันนี้ไปขุดอะไรอ่ะ จะเอาไปทำอะไรโกยขยะหรือเปล่าเอาไปโกยขยะหรือ จะเอาไปทำอะไรก็เนี่ยครับ คันนี้เลยครับ รถใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามได้ครับ อยู่นี่ก็มีอยู่มันกับน่าจะ40 กว่าคันอ่ะ อยู่นี่แล้วก็อยู่นอกอีกประมาณ10 คันนะครับอยู่นี่ก็เยอะมากเลยครับ จนไม่มีที่รถที่จะจอดนะครับ หน้าแรงนี้นะครับใครหารถไปใช้งานอยู่ครับโทรสอบถามได้เลยครับเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับ หน้าแรงนี้สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ